สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นกระบอก สุดท้ายของวันนี้เนาะไม่ใช่สุดท้าย เราก็ทำรีวิวมาหลายรุ่นหลายกระบอกนะฮะก็เป็นแล้วแต่มีปืนเจลปืนโฟมนะฮะนี่ปืนโฟมเนาะปืนบีบีกันนะฮะแล้วก็ประมาณนี้ไฟฟ้าปืน sniper อะไรประมาณปืนสั้นปืนฝากขายอะไรประมาณนี้ก็ จะทำทุกวันนะครับถ้าสนใจรุ่นไหนก็สอบถามสั่งซื้อได้ทันทีได้นะฮะเราก็พร้อมจัดส่งในคุณภาพที่เรา แนะนำเลยนะครับคือไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไม่ตรงสเปคหรือไม่ได้ของส่งอะไร การโกงการอะไรไม่มีนะฮะเราขายตรงไปตรงมาเนาะเป็นร้านที่เชื่อถือได้ รีวิว ที่ร้านเราหน้าร้านนะเข้ามาอะไรมีตัวตนจริงนะเป็นร้าน ดนตรีด้วยนะครับมีกัน ร้านพะเยามิวสิกแอนด์บีกันพะเยานะโอเคนะครับตรงนี้จะพูดยาวหน่อย <laughs> เป็นคลิปที่ กระบอกวันนี้นะครับ จะเป็น Kra 98นะฮะเป็นปืนโฟมคัดปลอกนะฮะนี่ราคาปกตินี่1,150นะฮะนี่ผมจัดโปรให้เหลือแค่850 บาทนะถูกมากนะฮะพร้อมส่งด้วยนะฮะเรื่องนี้ถ้าแจกคูปองด้วย เอาไว้รุ่น สิ้นปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระสุนโฟมนะฮะ ครับคัดปลอกนะฮะ ก็เล่นแบบสนุกๆครับที่บ้านได้อันนี้เป็นปืนของเล่นเลยฮะของเด็กนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้ เป็นหัวจุ๊บด้วยนะฮะหัวจุ๊บนะฮะนี่ก็กดมานะครับผม กดข้างล่างนะฮะเป็นปุ่ม ครับกดแม็กออกมานะนี่ฮะ ปุ๊บ ใส่เข้าไปเลยนะครับผม สมจริงนะครับเป็นแบบได้ feel นะ <laughs> เขาเรียกว่าได้ feel นะฮะความแรงไม่ต้องพูดถึงไม่แรงแน่นอน3กระบอก นะครับ โอ้โหโอเคนะฮะ แต่ผมทดสอบไม่ยิงความแรงนะ <laughs> ผ่านก่อนครับโอเคนะคัดปลอกแล้วก็คัดเข้าไปนะฮะครับนี่ฮะจับเหมือนกับบีบีกันเลยฮะกล้องก็เป็นกล้องก็ดูเล่นๆได้นะฮะเป็นกล้องนะครับไม่ได้สมจริงฮะเป็นคือทำคล้ายๆนะฮะแต่ไม่ได้แบบใช้จริงได้ฮะ โอเคนะฮะเนี่ยเข้าไปเลยคัดปลอก ยิงเลยนะโอ้โห มัวมากกล้อง โอ้โหเห็นไหมแรงนะเนี่ยคัดปลอกมาตึ้งฮะเห็นไหมฮะนี่เป็นอย่างนี้มันได้ feel อย่างเงี้ยที่ผมว่า โอ้โห <laughs> ชุบได้เลย โอ้โหคัดปอกเจ๋งนะเนี่ยโอ้โหแต่ผมว่ามันสุดยอดนะ จุบก่อนจุบโอ้โหไม่จุบ โอเค ประมาณนี้เองฮะก็สนใจทักมานะครับ <laughs> ที่ร้านบีกันพะเยาเรานะฮะก็850 บาทในราคาพิเศษลดพร้อมส่งนะฮะเป็นปืนที่เล่นได้ในครอบครัวนะครับเด็กๆก็เล่นได้พ่อแม่ก็สนับสนุนเป็นงานสร้างสรรค์เนาะไม่ได้งานแบบ เกี่ยวกับปืนที่น่ากลัวนะฮะ เรียนรู้อะไรก็ศึกษาได้ครับเป็นงานอดิเรกได้นะครับโอเคนะครับสนใจทักทางไลน์สอบถามและสั่งซื้อ ชอบตัวอย่างหมดแล้ว บ๊ายบายครับ